ห่วย ได้หยังล่ะครูบา คือทรงอุยุอะยะแท้มื้อเนี่ย
ต้มแตงโมแหละ
ต้มแตงโม
เออ
แบบเค่งๆ เลยตัวเนี่ย
แม่น
ฉลอง 400,000 ซับ
40,000
40,000 เออ บ่ เว้าในภายภาคหน้า
บ่
สาธุได้แม่ ขอให้ฮอดบ่
เออ
เอา จัดไป อันนี้ใส่น้ำมาแล้วแม่นบ่เนาะ
แม่น
ข้างไฟไปเลย
มา
อันนี้ฝาปิด
เออ
เอา ต้มส้มติ้วเนาะ
แม่น
อันนี้ปลาบ่
ปลา
ปลากับยอดผักติ้วเนาะ
อุ้ย
เอา มื้อเนี่ย ซิกเป็นซิก
เดี๋ยวบังลมไว้ก่อน
บังลมไว้ อันนี้ไผ
อา
ซุปเปอร์อา
ตัวซิก
อยากซิก โอ้ย ตากล้องก็ซิกตัวเนี่ย
ซิกเหรอ
โอ้ ซิกเป็นซิก
ซิกเป็นซิก
เอา ถ่าน้ำเดือดเนาะ อ่ะ ครูบา เดือดแล้วบ่บาดเนี่ย
เออ พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว เอา ปลาใส่
โอ้
ผักติ้วก็ใส่พร้อมเลย
ใส่เบิดแล้ว
เออ อู้ เบิ่งน้ำย่อยสดๆ สิบ่อัน <laughs> แห้งก่อนสุกบ่เนาะ เอา ใส่ลงไป
เอา ถ่าบัดนี้
ประมาณจักนาที
ประมาณ 10 นาที 20 นาทีน่ะ
ระหว่างถ่านี่โซซิกไปจักดอกเบิ่งก่อนเนาะ ซิกเป็นซิก เอา ถ่า เดี๋ยวมันสิยุบลงเองแม่นบ่น่ะ
แม่นแม่น
ส้มติ้ว อิหยังเกาะ ชื่อเมนูน่ะคือเว้ายากแท้ดิ
อิหยังเหรอ จำบ่ได้ละ
ส้มติ้ว แกงบักโม แกงบักโมส้มติ้ว
เออ
แกงโมส้มติ้ว แม่น แบบเค่งๆ
แม่น
โอ้ เว้ายากเหลือเกิน อ่ะ ถ่าครับ สุกบ่ครูบาบาดเนี่ย
สุกแล้ว
กลิ่นนี่หอมเลยแม่นบ่เอาลองเปิดเบิ่งก่อนนะ
เออ โอ้
โอ้โห กลิ่น
คนกรุบเลยวะ
คนกรุบเลย คนเบิ่งก่อนนะ คนเบิ่งก่อนนะ
สุกแล้ว สุกแล้ว
มีคนดูเลยที่เลย
เออ มันสิแตก
เบิ่งข้างล่างไปแล้ว เอ้า ป่งตัวครูบาบาดนะ
มันสอดแล้วนี่ นี่ อาหารมัน โอ้นะ
ป่งเนาะ เอา โถ โถ โถ
โอ้โห
โอ้ แต่ว่าชื่อเมนูอีหยังเกาะ
โมส้มติ้ว
มาเด้อครูบา แตงโมส้มติ้ว แบบเค่งๆ ฉลอง 40,000 ซับนี่มันต้องเอาแบบเค่งๆ เลยบ่
แม่น อย่างน้อยๆ จะหัวมึงนึงเกี่ยวกับสุก
มันหัวก่อน
เออ
มันสิบ่สุก
เออ
มาตากล้องมาเบิ่งใกล้ๆ นี่
อู้ หัวอีหลี
บ่แม่น อันนั้นซิก เออ พี่ เป็นจังได๋ครูบา
มันสิบ่แดอยู่บ่
เป็นตาสุกบ่ โอ้ ทางในก็ฮ้อนนี่เนาะ
ฮ้อนแล้วเนาะ จับเบิ่งตัว
เบิ่งดู โอ้
เดี๋ยวอย่าคนมันแฮงเด้อ
ทางล่างจูดิเด้อ
เดี๋ยว
ลองมึงดู แตงโมส้มติ้วแบบเค่งๆ มาครับ เมนูเค่งๆ
ๆ มุนเบิดแล้ว
อันนี้บ่ฝาหม้อ
เออ
ห่วย
โอ้ โอ้ เออ เออ ฮ้อนนะวะ
จำละคน ห่วย สรุปแม่นกินหวานหรือกินเขาเดี๋ยวนี้ โอ้ ซิกฟองมาเพียบนึง เป็นไงครูบา
ครับ
คือทรงอันนี้แทนนี้ เบิ่ง ผักติ้วกะเบิดละดอกยามเนี่ย เหลือแต่ยอด เก็บมาจั่งใดเอาใส่จั่งซั่นเลยโดนเนาะ
แม่น ไม่ต้องปรุงแต่ง โอ้ อันนี้บักโมเนี่ยเนาะ เปื่อยๆ
ต้องมีแน่ มึงวะ
แซ่บบ่ไป
ห่วย ได้การอยู่เด้ ฮู้บ่ มีกลิ่นหยัง
กลิ่นบักโมบ่
มีกลิ่นบักโมออกมานิดๆ มันเลยเฮ็ดให้ เอ๊ะ มันอยากออกหวานๆ แน่อยู่นี่เนาะ ห่วย เป็นไง ห่วย เป็นหลอนสุดปานนั้นดิ ใส่หัว
<laughs>
บอกได้เลยว่าต้มไก่ใส่นี่บ่ได้
บ่ได้ มันอันนี้มันสิฮั่วก่อน
มันสิฮั่วก่อน เพราะว่าทางล่างเนาะ
แม่น คันถูกตื่นต้มปลาได้อยู่ แต่ปลาค่อก็บ่ได้อีกละบัด
เป็นหยัง
มันสิบ่สอดก่อนบ่
ซิกเป็นซิก
แซ่บเลย
เว้าออกยามใดล่ะ สะเก็ดออกวับวับวับหำ โอ้ สุดยอดอีหลี บรรยากาศวันศุกร์ ดู ไหน น้องตักขึ้นบาดใดละมีแต่ตอนขึ้นมาวะน่ะ มัน
เอ้า ใครมักกินผักก็กินยังวะ
บ่ อ้ายก็พยายามยอมไว้ให้ครูบานี่ล่ะ
เดี๋ยวตักหาตอนให้ เอา พี่ ได้แล้ว
เอาเลย ให้น้อง อ้ายนี่ฮักน้องปานใด ให้น้อง
ได้
เบิดอีหลีแล้วบ่หือ อ่ะ สุดท้ายแล้วก็ขอบคุณพี่น้อง FC ไว้หลายๆ เนาะ
แม่น
ตอนนี้ 40,000 ซับแล้วเนาะ
แม่น 40,000 แล้วสอง
ขอบคุณทุกคนครับ ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคือกำลังใจของแบบเค่งๆ เนาะ อันใดที่เว้าออกไปผิดพลาดอีหยังออกไป
แม่น
ในแต่ละคลิปที่ผ่านมา หรือ ณ คลิปนี้ด้วย ก็ขออภัยพี่น้องไว้หลายๆ ครับ ทุกอย่างทุกคลิปที่เฮ็ดออกไป เฮ็ดออกมาจากหัวใจตั้งใจอีหลี
แม่น ตั้งใจเลย คิดมากบ่ ว่ามันออกมาดีบ่
คิดหลาย สิออกมาดีบ่ เฮาเฮ็ดไปจังซี่นี่ พี่น้องสิมักนำบ่ แม่น แม่นบ่
เพิ่นคือสมพมังเลย
คือแนวทางเฮาเนี่ย ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งช่องเนี่ยแม่นบ่ครูบา
แม่น
เริ่มแต่ ตั้งแต่อันก่อตั้งมานี่ก็คือว่าสิให้มันแปลก
แม่น
แปลก แต่ว่าเฮ็ดได้ แต่ว่ากินได้
แม่น
คือกินได้นี่ต้องกินเบิดพร้อมดิ
แม่น เดี๋ยวเบิดเลยนะ
<laughs> นั่นแหละครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง มื้ออื่นอยากให้เฮ็ดอีหยังแบบเค่งๆ ลองว่ามาเบิ่งคือเก่าเนาะครูบา
แม่น โอ้
เอ้า สุดท้ายแบบเค่งๆ มึงก่อนนะ สุดยอดก่อน
สุดยอด แบบจะบอกใครกันเลยทีเดียว
เอ้า จัดไปครูบา โอ้ ซิกเป็นซิก
ฮ้อน